สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 ก็จะมาคุยเรื่องของดาวอังคาร ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ซึ่งดาวอังคารนั้นครองราศีพิจิกธาตุน้ำเพศหญิง ถ้าเป็นอาชีพก็หมายถึงทหารตำรวจนักกีฬาแพทย์แล้วก็ช่างเหล็ก รูปร่างก็จะมีลักษณะสันทัดค่อนข้างใหญ่ ขยันขันแข็ง เอางานเอาการ คล่องแคล่วว่องไว มุมานะ โกรธง่าย เต็มไปด้วยโทสะจริต แสดงอารมณ์รุนแรงในทุกทาง ใบหน้าสวย ตาคม เอวคอด แล้วก็เป็นคนที่มักจะใจร้อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นคนที่จริงใจ ดาวอังคารเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่ถ้ารักใครก็จะรักเดียวใจเดียว แต่ก็อาจจะมีลักษณะของการที่มีความถ้าดูข้างนอกอาจจะเป็นคนลักษณะที่มีการ friendly หน่อยๆนะคะ หมายถึงว่ามีความสนุกสนานในตัวเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะของดาวอังคาร สำหรับราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ส่วนลัคนานั้นได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีนะคะ มีความแม่นยำมากกว่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็สามารถดูได้ทั้งสองเลยนะคะลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนั้นมีดาวพระศุกร์เป็นตัวตนตนุลักษ์ซึ่งเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ บึกบึนอดทนแล้วก็มีความดื้อดึงมีความขยันขันแข็ง ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 นั้น ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพปุตตะนะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของดาวอังคารซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14.15 นาฬิกาเดินเสิร์ชด้วยนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งด้วย ดาวอังคารของชาวราศีพฤษภนั้นเป็นภพเรือนวินาศนะและก็เป็นภพเรือนปัตตนิคู่ครองคนรัก ซึ่งย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกก่อนหน้านี้ดาวพระพุธซึ่งเป็นภพเรือนกดุมภะและก็ปุตตะย้ายเข้ามาสู่ราศีพิจิกแล้วตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 และอยู่ในราศีพิจิกเป็นเวลา 23 วันจนถึงประมาณวันที่ 24 ถึงจะย้ายออกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ แล้วก็มี ดาวพระเกตก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีพฤษภดูนะคะ ซึ่งดาวพระเกตนั้นเป็นวิญญาณธาตุไปคอยกระตุ้นให้ตัวตนของชาวราศีพฤษภนั้น ถ้ามีดาวดีๆอยู่กุมอยู่ที่ตัวตนก็จะเป็นคนดีนะคะแล้วก็ถ้ามีดาวที่ไม่ค่อยดีเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวที่เป็นดาวราหู หรือเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระเสาร์หรือเกี่ยวกับเรื่องของดาวบาปเคราะห์ทั้งหลายนะคะ ก็อาจจะทำเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีสู่ตัวเองเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ พอช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ดาวอังคารซึ่งเป็นวินาศนะและก็ปัตตนิย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิเป็นตำแหน่งเกษตรามีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในเรื่องของคู่ครองคนรัก ในเรื่องของเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารเรื่องการเงิน เพราะว่าดาวพระพุธเป็นภพการเงิน แล้วก็เป็นภพ ของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร หรือเรื่องของคู่ครองคนรัก หรือเรื่องของการเงินที่อาจจะมี ความที่ต้องเดือดร้อน อาจจะมีความที่บุตรหลานบริวาร หรือคู่ครองคนรักนำความเดือดร้อนมาให้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะได้บุตรหลานบริวาร หรือพบรักใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่การพบรักในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการพบรักกับคนที่มีฐานะทางการเงิน แล้วก็เป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง คอย support อยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนเป็นม่ายมีตำหนิผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการหลอกการถูกหักหลังได้ด้วย เพราะว่าดาว พระศุกร์นั้นซึ่งเป็นตัวตนตนุลักษ์แล้วก็อีกภพเรือนคืออริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนะคะ อยู่ในราศีกันซึ่งเป็นภพปุตตะ ก็มีเรื่องราวที่อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรหลานบริวารหรือเรื่องกับคนรักใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการที่ไม่ค่อยได้พบเจอกัน อยู่กันไกลๆก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน มีการผิดใจกัน ไม่ค่อยได้พบเจอกัน หรืออาจจะมีลักษณะของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีลักษณะของการที่บุตรหลานบริวาร หรือปัตตานีคู่ครองคนรักหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องมีปัญหาต้อง ปวดหัวต้องมีความต้องแก้ปัญหาให้กับบุตรหลานบริวาร หรือคู่ครองคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของการงานนั้นอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สินได้ด้วย หรืออาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวราศีพฤษภได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นก็ได้เข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นเวลา 7 ปีเต็มนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ ดาวอังคารซึ่งย้ายมาอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะมีการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง แล้วเดี๋ยววันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันนะคะ มาอยู่ในราศีพิจิกเป็นเวลา 1 เดือนเต็ม อยู่ร่วมกับ คู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์และดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ เป็นดาวคู่ทะเลาะวิวาทคู่ขัดแย้งคู่ปัญหาอุปสรรค อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการที่อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก อาจจะมีเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกัน มีการเลิกร้างเลิกราหรือการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวราศีพฤษภก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นทับตัวทับตนแล้วก็เล็งอยู่กับภพของปัตตนิคู่ครองคนรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ระมัดระวัง เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวอภัยเพศดาวที่ไม่สามารถคาดเดาได้ดาวพลิกโผพลิกผันดาวเกี่ยวกับเรื่องของการที่ท่านคนใดมีความสุขอยู่ในเรื่องของครอบครัว ก็อาจจะพลิกโผพลิกผันให้มีเรื่องของการที่ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจกัน ส่วนสำหรับคนที่ยังโสดนั้น ดาวมฤตยูก็อาจจะพลิกโผพลิกผัน ให้มีการพบเจอความรักใหม่ๆ โดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาของแต่ละคนด้วย ว่ามีบุญน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงของแต่ละคน เพราะว่าที่มีหมอตำนายไปนี้ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภมีแต่ความโชคดีมีความสุข แล้วก็มีการงานการเงินมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ